ตรงปกไหมอ่ะก็ตรงปกอยู่นะ บางทีนะครับเห็นของหน้ากล่องกับของในกล่องเนี่ยไม่ตรงปกนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าตรงปกนะฮะ สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ตจาก Sentel อีกแล้วนะครับ กับรีวิวดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆจากช่องทางของ Sentel นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรานะฮะมาในมุมแบบแคบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องรีวิวสินค้าเจ้าตัวนี้นะครับในมุมที่ใกล้ชิดนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Ear and Nose Hair Trimmer นั่นเองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวที่ตัดนะฮะขนหูขนจมูกนะครับรวมไปถึงขนคิ้วนะแล้วก็เคราด้วยนะครับสำหรับด้านนี้นะครับก็นี่จะมีบอกนะฮะเป็นตัวของขนคิ้วนะครับ ขนจมูกนะฮะเครารวมไปถึงขนหูนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปทรงของสินค้านะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีโลโก้บอกนะครับว่าปลอดภัยนะครับ แข็งแรงแล้วก็รวดเร็วนะใบมีดนะครับ รวมไปถึงเสียงเงียบนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่นะฮะ สอง เอ นะครับ เป็น dry แบตเตอรี่ก็คือซื้อได้ทั่วไปเลยก็คือถ่านขนาด สอง เอ นะครับ ก็คือแบบนี้นั่นเองถ่าน สอง เอ นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับในตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็สำหรับข้อมูลนะฟีเจอร์ต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ นี่นะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับสิ่งที่เขาให้มานะฮะ ก็คือจะมีตัวเครื่องหนึ่งนะฮะ แปรงหนึ่งตัว use manual หนึ่งนะครับสำหรับตัวเครื่องของเขานะฮะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในตัวกล่องนะครับ ก็จะมาเป็นถาดอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็คือตรงปกไหมอ่ะก็ตรงปกอยู่นะ บางทีนะครับเห็นของหน้ากล่องกับของในกล่องเนี่ยไม่ตรงปกนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าตรงปกนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาให้ตัวแปรงมาด้วยนะครับว่าจะเป็นแปรง brush ตัวนี้นะครับไว้ทำความสะอาดเจ้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี use manual นะครับ ตัวนี้ให้มานะครับ เป็น manual ภาษาอังกฤษนะฮะ รูปทรงของเขาก็คือจับถนัดมือนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีฝาครอบให้นี่เป็นฝาแบบใสเนาะ แล้วก็ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ หมุนบิดนะครับปึ๊บ แล้วก็ถอดออกมานะฮะ นี่ก็ถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ดึงออกมาได้ด้วยนะครับ นี่ฝั่งนี้ นะฮะ มันก็จะเป็นจุกเป็นใบมีดอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาใช้เสร็จก็ปิดปุ๊บกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวนะฮะ on off นะครับ ก็คือเปิดปิดนะฮะ อันนี้ยังผมยังไม่ได้ใส่ถ่านเนาะ วิธีใส่ถ่านนะครับก็คือง่ายๆเลยอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็เลื่อนมาปุ๊บ นี่แล้วก็เปิดนะครับ ก็จะใส่ถ่าน สอง เอ นะฮะ เข้าไปปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา เปิดเครื่อง นี่เปิดเครื่องนะฮะ ได้ยินเสียงไหมก็คือเป็นเสียงแบบเหมือนแบตเตอรี่เนาะแต่ว่าเป็นอันเล็กๆไม่ดังมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองตัดให้ดูเลยนะ ลองตัดดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ ในการเล็มขนจมูกนะ นี่นะฮะ เห็นไหมยาวมาแล้วเนี่ย เอ๊ะ ตัดง่ายมากเลย ไม่เจ็บด้วยครับเนี่ย เอาลองแบบหนวดตรงนี้บ้างเนาะ เห็นไหมหายหายไปจริงๆนะ เล็มนะเล็มเล็มออกนี่ อืมเห็นไหม มันอาจจะไม่เนียนเท่าแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าก็คือตัดได้จริงนะ แล้วมันก็จะไม่มีแบบแผลใดๆนะครับเพราะว่ามันการป้องกันของเจ้าตัวเนี่ยก็คือจะเป็นช่องตารางนะฮะ เนี่ยเขานี้บ้าง อืม แต่การตัดก็คือบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ตัดแบบได้เยอะนะทั้งเขาทั้งคางผมเนี่ยก็คือไปได้ไม่หมดอยู่แล้วนะเพราะว่าช่องมันนิดเดียวนะแต่ถามว่า ค่อยๆเล็มไปเนี่ย ได้นะ นี่ อืม นี่มันก็จะเล็มออกนะครับเป็นแบบว่าขนสั้นนะฮะ คือมันไม่ได้แบบตัดทิ้งไปเลยแบบว่าโกนแบบแบตเตอรี่กันเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าฐานอ่าตัวหัวมันเนี่ยมันจะมีตัวรองนะฮะ ก็จะเล็มให้ดูแบบว่าเอ้ยไม่น่าเกลียดนะนี่ ดูดีแหละดูดีเลยแหละ เมื่อกี้คือยาวมากผมเลี้ยงขนเขาไว้นะครับเพื่อการนี้เลยนะฮะ เพื่อใช้ให้ดูครับนี่มันก็จะแบบเป็นไง สั้นลงนะฮะ มันไม่เจ็บด้วยนะตัวนี้ใช้แล้วแบบเอ้ยโอเคอ่ะ อืม ถามว่าดีกว่าการใช้ตัวใบมีดคัตเตอร์ที่เป็นแบบว่าฉีดโฟมแล้วก็ตัดไหมก็คือดีกว่านะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันก็ต้องใช้น้ำต้องใช้โฟมนะครับตอนนี้คือตัดได้เลยนะฮะทุกที่ทุกเวลานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือตัดได้นี่ตัดจริงจังเลยเนี่ย อ่ะ นี่โอ้โห ก็คือแบบว่าสั้นเกรียงเลี่ยนโลกมากตัวนี้ แต่ว่ามันมันยังมีตอตออยู่นะแต่ว่าก็คือคือการเล็มอ่ะมันชื่อว่า trimmer trimmer ก็คือการเล็มนะครับมันไม่ใช่การแบบว่าคัดไปเลยนะครับแต่ว่าที่ตัดขนจมูกที่ตัดขนจมูกก็จริงๆแล้วเวลาเราตัดขนจมูกเนาะเราก็เล็มๆนะฮะเราก็ไม่ได้แบบดึงถอนรากถอนโคนอะไรขนาดนั้นนะครับนะฮะนี่ตัวนี้ก็คือการตัดนะครับ อ่าเล็มให้ดูนิดนึง ออกปากนะฮะ อืม อ่ะ ดีไหมดูหน้าเด็กลงไหมมีไม่มีคงมีเขาแบบยาวๆแบบแปลกๆแล้วเนาะ อ่ะก็คือใช้ง่ายมากเลยนะครับเจ้าเพียงตัวนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับตอนที่เทออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ
อ่ะเอาละครับหลังจากตัดเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเจ้าตัวหัวแปรงนะครับตัดที่ตัดขนจมูกตัดขนเครานะฮะ หนวดอะไรพวกนี้นะครับก็ วิธีทำความสะอาดนะครับก็อย่างที่บอกง่ายๆเลยนะครับเปิดออกมานี่ เห็นไหม ขนจริงๆนะ นี่ ไม่ได้ปลอมนะครับ ก็เคาะๆทำความสะอาดนะครับ ก็เอาแปรงเนี่ยนะฮะ ปัดปัดออกมา ทำความสะอาดง่ายมากนะฮะ นี่ ปัดในช่องนะครับ นี่ เคาะๆหน่อย มันใช้น้ำล้างก็ได้นะครับ โดนแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไปตากให้แห้งก่อน แล้วค่อยทำความสะอาดนะ อ่า แล้วค่อยเก็บนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอโดนน้ำมากๆนะครับ มันก็จะเกิดการขึ้นสนิมนะฮะ ของใบมีดหรือว่าของเจ้าตัวหัวตรงนี้นะครับ นี่ ทำความสะอาดนะครับ ปัดปัดไปเลย ดึงออกมา ดึงใบมีดออกมานะฮะ ทำความสะอาด ปึ๊บ ก็เอาตรงนี้ไปล้างก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ คิดว่าจะเก็บแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใช้ทุกวันนะฮะ ก็ อาจจะ บางคนอาจจะหยอดน้ำมันก็ได้นะครับ หรือว่าไม่หยอดก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ปัดปัดเอาเนาะ ยังไม่ต้องไปล้างนะครับ สำหรับใครที่จะล้างก็ได้นะครับ บอกว่าตัวนี้นะฮะ สามารถล้างได้ นี่ก็คือหัวใบมีดของเขานะครับ ไม่ค่อยโฟกัสนะฮะ นี่ก็ทำความสะอาดง่ายนิดเดียวนะฮะ สำหรับแปรงที่ให้มานี่นะครับ ก็ปัดๆออกมา ตอนนี้ด้านในนะฮะของเจ้าตัว ภายในหัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการรีวิวของเจ้าเครื่องที่ตัดขนจมูกนั่นเองนะครับ ขนคิ้วแล้วก็ขนหูนะครับ
และสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เจ้าที่ตัดขนจมูกนะฮะขนเคราขนหนวดนะครับ หรือขนคิ้วก็ตามนะฮะก็สามารถนะครับสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม นะครับของเราก็มีเจ้าตัวนี้จัดจำหน่ายอยู่นะครับ รวมไปถึงแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับ ชื่อร้าน Sentel นะครับ ก็เข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ แล้วก็ครับตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะไม่จำกัดเพศนะครับ แล้วก็มีสีเดียวทรงเดียวครับ ตัวนี้ก็จับถนัดมือมากนะครับ แล้วก็นี่อย่างที่บอกนะฮะ โกนขนเคราแบบว่า ดูแบบสะอาดสะอ้านนะครับ ดูดีเลยนะครับ ไม่ดูแบบรกรกรุงรังนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามนะครับทาง YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ในส่วนของ TikTok นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ มาพบกับเรานะครับในคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะฮะ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ ก็ไปสามารถดูได้นะครับ ทางช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตจาก Sentel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ สามสิบ วัน